สวัสดีค่ะ ครูสุกัญญาอาสากิจนะคะ วันนี้จะมาสอนตัวหารร่วมมาก ตัวย่อก็คือหอจุดรอจุดมอจุดก็คือตัวหารร่วมมากของชั้นประถมศึกษาปีที่หก จากที่ครูได้ให้ใบงานและใบความรู้นักเรียนไป เราจะมาดูวิธีการหาตัวหารร่วมมาก ได้ดังนี้นะคะ ตัวหารร่วมมาก ครูจะใช้ตัวย่อเลยนะคะ คือจำนวนเต็มที่มีค่ามากที่สุด ที่สามารถนำไปหารจำนวนตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไป พร้อมกันได้ลงตัวทั้งหมด เรามาดูวิธีแรกคือ วิธีการหาหรมโดยการแยกตัวประกอบ มีวิธีการทำดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง แยกตัวประกอบของทุกจำนวนที่ต้องการหาหรมก่อน ข้อสอง เลือกตัวประกอบที่ซ้ำกันของทุกจำนวนมาคูณกัน สาม หรมก็คือผลคูณที่ได้นะคะ มาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่ง การหาหรมของ สิบสอง สิบแปด ยี่สิบสี่ วิธีทำก็คือ เราต้องแยกตัวประกอบก่อน เรามาดูตัวประกอบของ สิบสอง ก็คือ อ่า เราจะมาแยกโดย นี้นะคะ อะไรคูณกันแล้วได้ สิบสอง ครูก็จะแยก สองคูณหก ได้ สิบสอง อ่า ต่อไป ดึง สอง ลงมา ยังเหลือ สอง คูณ สาม เป็น หก เพราะฉะนั้น สอง คูณ สอง คูณ สาม นี้เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว ตัวประกอบก็จะคือ ตัวประกอบของ สิบสอง คือ สอง คูณ สอง คูณ สาม เรามาดูต่อไปเป็นตัวประกอบของ สิบแปด อ่า เราก็จะแยกได้คือ สอง คูณอะไรได้ สิบแปด สอง คูณ เก้า เป็น สิบแปด ก็ดึง สอง ลงมาเหมือนเดิม แต่เราจะไปแยก เก้า อะไรคูณกันแล้วได้ เก้า ก็คือ สาม คูณ สาม เพราะฉะนั้นตัวประกอบของ สิบแปด คือ สอง คูณ สาม คูณ สาม ต่อไปเราจะไปดูตัวประกอบของ ยี่สิบสี่ ตัวประกอบของ ยี่สิบสี่ เราจะแยกได้คือ สอง คูณ สิบสอง ได้ ยี่สิบสี่ สอง ดึงลงมาเหมือนเดิม แล้วมาดูอะไรคูณกันแล้วได้ สิบสอง ครูก็จะแยก สอง คูณ หก เป็น สิบสอง เราก็ดึง สอง ดึง สอง มาเหมือนเดิม แต่อะไรคูณกันละได้ หก ครูก็ สอง คูณ สาม ดังนั้นเป็นจำนวนเฉพาะแล้ว ตัวประกอบของ ยี่สิบสี่ ก็คือ สอง คูณ สอง คูณ สอง คูณ สาม เราได้ตัวประกอบครบทุกจำนวนแล้ว เรามาดู หรมของ สิบสอง สิบแปด ยี่สิบสี่ ได้แก่จำนวนเฉพาะที่เหมือนกันทั้งหมดสามจำนวน ก็คือ สอง กับ สาม จำนวนเฉพาะที่เหมือนกันทั้งสามจำนวนคือสองกับสามแล้วดังนั้นเราเอาจำนวนเฉพาะมาคูณกัน สองคูณสามได้หกข้อนี้หรมของ สิบสอง สิบแปด ยี่สิบสี่ จะเท่ากับหก ต่อไปตัวอย่างข้อที่สองจงหาหรมของ ห้าสิบหก แปดสิบสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ก่อนอื่นเราก็ต้องไปหาตัวประกอบของ ห้าสิบหก โดย สองคูณอะไรได้ห้าสิบหกครูก็แยกเป็นสองคูณยี่สิบแปดก็ดึงสองลงมา แล้วอะไรสองคูณอะไรได้ยี่สิบแปดล่ะสองคูณสิบสี่ได้ยี่สิบแปดแล้วก็ดึงสองดึงสอง แล้วสองคูณอะไรได้สิบสี่ก็สองคูณเจ็ดเป็นจำนวนเฉพาะทั้งหมดแล้วตัวประกอบของห้าสิบหกคือสองคูณสองคูณสองคูณเจ็ด ต่อไปเราจะหาตัวประกอบของแปดสิบสี่ ก็คือสองคูณอะไรได้แปดสิบสี่ สองคูณ สี่สิบสองได้แปดสิบสี่ครูก็ดึงสองลงมาแล้วแยกอะไรคูณกันได้สี่สิบสอง ก็สองคูณยี่สิบเอ็ด ดึงสองดึงสองแล้วอะไรคูณกันได้ยี่สิบเอ็ดก็สามคูณเจ็ดเป็นจำนวนเฉพาะทั้งหมดแล้วตัวประกอบของแปดสิบสี่คือสองคูณสองคูณสามคูณเจ็ด ต่อไปเราจะหาตัวประกอบของหนึ่งร้อยสี่สิบ โดยจะแยกคือสองคูณเจ็ดสิบก็ดึงสองอะไรคูณกันแล้วได้เจ็ดสิบอีกก็คือสองคูณสามสิบห้า ดึงสองดึงสองอะไรคูณกันแล้วได้เจ็ดสิบห้าครูเอาห้ากับเจ็ดเพราะฉะนั้นเป็นจำนวนเฉพาะทั้งหมดแล้ว ตัวประกอบของหนึ่งร้อยสี่สิบคือสองคูณสองคูณห้าคูณเจ็ด เราได้ตัวประกอบทั้งหมด ของห้าสิบหก แปดสิบสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบแล้ว จำนวนเฉพาะที่เหมือนกันทั้งหมดคือ สอง กับสองและ เจ็ดเราได้จำนวนเฉพาะทั้งหมดสามจำนวนสอง สอง เจ็ดแล้วก็มาคูณกันสองคูณสองคูณเจ็ดดังนั้นหรมของสิบสอง อ่าอันนี้แก้ไขนะคะหรมของ ห้าสิบหก แปดสิบสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เป็น ยี่สิบแปด ต่อไป การหารสั้น มีวิธีการดังนี้ การหาหรมโดยวิธีหารสั้น ลำดับที่หนึ่งนำจำนวนทั้งหมดที่ต้องการหาหรมมาเขียนเรียงกัน ข้อสองหาจำนวนเฉพาะที่สามารถหารจำนวนทั้งหมดได้ลงตัว มาหารไปเรื่อยๆจนกว่าจะไม่สามารถหาได้ลำดับที่สามนำตัวหารทุกตัวมาคูณกันก็จะเป็นการค่าของหอรม มาดูตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งจงหาหอรมของ สิบสอง สิบแปด ยี่สิบสี่ โดยวิธีการหารสั้น นักเรียนตั้งหารเลย อ่า สองคูณอะไรได้หก อ่าสองคูณอะไรได้สิบสอง สอง หกเป็นสิบสอง สองคูณอะไรได้สิบแปด สองเก้าเป็นสิบแปด สองคูณอะไรได้สิบสอง ยี่สิบสี่ สองคูณสิบสองเป็นยี่สิบสี่ นักเรียนสามารถหารได้ต่อโดยเอาสามมาหารสามคูณอะไรสามคูณอะไรเราได้หก สามคูณสอง สามคูณอะไรเราได้เก้า สามคูณสาม สามคูณอะไรได้สิบสอง สามคูณสี่ มันไม่มีตัวใดมาหารทั้งสามจำนวนนี้ลงตัวแล้ว เพราะฉะนั้นนักเรียนก็นำตัวหารมาคูณกัน หอรมคือสองคูณสามเท่ากับหก ตัวอย่าง ข้อสุดท้าย จงหาหอรมของ ห้าสิบหก แปดสิบสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบ โดยวิธีการหาร สั้น อ่าสองคูณอะไรล่ะ ได้ห้าสิบหก ก็สองคูณสองเป็นสี่ เหลือเศษหนึ่ง สองคูณเท่าไหร่ได้สิบหก สองแปดเป็นสิบหก ต่อไป สองหารแปดสิบสี่ สองคูณอะไรได้แปด สองสี่เป็นแปด สองคูณอะไรได้สี่ สองสองเป็นสี่ ต่อไป สอง หารหนึ่งร้อยสี่สิบ สอง หารหนึ่งได้ไหม ไม่ได้ เราดูตัวต่อไป สองคูณอะไรล่ะ ได้สิบสี่ สองเจ็ดเป็นสิบสี่ สองหารศูนย์ไม่ได้เติมศูนย์ เพราะฉะนั้นเราจะได้ยี่สิบแปด สี่สิบสอง เจ็ดสิบ มันยังมีตัวมาหารได้ลงตัวก็คือเลขสอง สอง หารสอง สองคูณอะไรได้สอง สองหนึ่งสอง สองคูณอะไรได้แปด สองสี่แปด สองคูณอะไรได้สี่ สองคูณสองเป็นสี่ สองคูณอะไรได้สอง สองหนึ่งสอง สองคูณอะไรได้เจ็ด สองสามหก เหลือเศษหนึ่ง สองคูณเท่าไหร่ได้สิบ สองห้าสิบ เพราะฉะนั้น สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด สามสิบห้า ยังมีตัวมาหารได้ลงตัวโดยเอาเลขเจ็ด เจ็ดหารสิบสี่ เจ็ดคูณอะไรได้สิบสี่ เจ็ดสองสิบสี่ เจ็ดคูณอะไรได้ยี่สิบเอ็ด เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด เจ็ดคูณอะไรได้สามสิบห้า เจ็ดห้าสามสิบห้า สอง สาม ห้า ไม่มีตัวใดมาหาร มันลงตัวแล้ว เราก็จะได้คำตอบโดยเอาตัวหารมาคูณกันหรมคือสองคูณสองคูณเจ็ดจะเท่ากับ ยี่สิบ แปด เพราะฉะนั้น จากที่คุณครูสอนวันนี้ก็คือตัวหารร่วมมากจะมี วิธีการหาโดยวิธีแรกคือการแยกตัวประกอบ วิธีที่สองโดยวิธีการหารสั้น ถ้านักเรียนถนัดวิธีใดก็ใช้วิธีนั้นได้เลย วันนี้ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยอะไรสามารถสอบถามคุณครูได้นะคะสำหรับวันนี้ครูขอจบการสอนตัวหารร่วมมากเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ